สวัสดีค่ะ ทุกคนที่เกิดวันศุกร์ แม่หมอมาบอกดวง ให้ทุกคนได้รู้ ตลอดสัปดาห์นี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง สำหรับคนเกิดวันศุกร์จากวันที่ แปด ถึง สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คุณโชคดีมากๆค่ะ คุณได้ไพ่ The Sun พระอาทิตย์รุ่งอรุณค่ะ เมื่อไพ่นี้ปรากฏขึ้น คุณจะมีพลัง เพราะหมายถึงพลังชีวิต บ่งบอกถึงความคิดสร้างสรรค์จะบังเจิดค่ะ และการเติบโตของบุคคล ขณะที่อุปสรรคจากอดีตกำลังจะหายไปนะคะ ฟังคำทำนายตลอดสัปดาห์ค่ะ คนเกิดวันศุกร์จากวันที่ แปด ถึง สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้ค่ะ คุณแข็งแรงดีนะคะ ถ้าที่ผ่านมาเจ็บป่วย ก็ฟื้นตัวดีวันดีคืน แล้วก็หายขาดจากโรคภัยไข้เจ็บ หรืออาการไม่สบายนะคะ มาการงานค่ะ การงานธุรกิจทั่วไป เป็นช่วงดีมากๆ และข่าวดีเข้ามา ทำงานด้วยความสนุกสนานและมีความสุข เบิกบานค่ะ ส่วนคนทำงานประจำรับเงินเดือน คุณมีโอกาสได้เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง หรือได้งานใหม่ที่ถูกใจ มีเพื่อนใหม่ ได้เดินทางไปที่ใหม่ๆ การทำงานก็ราบรื่นดีค่ะ มาการเงินค่ะ เป็นช่วงที่ดีในทุกอย่าง แม้แต่การเงินก็ยังดีมากๆค่ะ งานเข้าเงินเข้ายิ่งทำยิ่งรวย มีหลายช่องทางทำเงิน เงินคล่องตัวดี และยังได้เงินโดยเสน่หาเข้ามาอีกเพียบเลยค่ะ ความรักค่ะ คนวันศุกร์ แปดถึงสิบสี่ กุมภาพันธ์นี้ เป็นช่วงความรักสดชื่น สดใส สมหวังสำหรับคนโสด คนม่าย และคนที่คบกันมานานๆ จะมีข่าวดีเรื่องการแต่งงานแน่นอนค่ะ คนครองเรือนครองคู่ ครอบครัวมีความสุข มีข่าวดีจากบุตร บางคนก็จะได้บุตรที่ดีมาเกิดนะคะ โอ้แม่หมอดีใจด้วยกับคนเกิดวันศุกร์ทุกทุกคน ถ้าถูกใจกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะ จะได้มาบอกดวงให้ทุกคนได้รู้ไปเรื่อยๆค่ะ ขอขอบพระคุณมากที่ติดตามมาจนวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ แล้วมาพบกันใหม่ค่ะ